ชื่อเด็กชายพัชระคิมพลมีครับ บทที่สิบเพื่อนรู้ใจ
วัน
วันหนึ่ง วันหนึ่ง ภูผา ตื่น
รีบตื่น
รีบตื่น แต่
รีบตื่น
รีบตื่น
ตั้ง
ตั้ง ตั้ง
ตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่เช้า
เพื่อ
เพื่อ เพื่อ
ปอไอ
พอไอไป เพื่อไปดู เพื่อไปดู ใบโบกและใบบัว ภูภูผา ภูผา
เปิด
เปิด เปิด
เปิดคอก
เปิดคอก เปิดคอก หา
ให้
เปิดคอกให้
ทั้งสอง
เปิดคอกให้ทั้งสอง
อออ อกอ
อออกออก ออก ออกมา ออกมา
พออา
พอพา พอพาพาพา
บอก
ออก
ออกมา
ออกมา
พากันเดิน
ออกมาพากันเดิน
ทางออกจากหมู่บ้านไป
ทางออกจากหมู่บ้านไป
ทาง
ทางภู ทางภูเขา
จาก
จาก
นั้น
จากนั้น
ทั้งสาม
จาก จากนั้นทั้งสาม
รอเออเดอเดินอ
เดิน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  จากนั้น
เดิน
เดิน เดิน ไปไป จากนั้นเดินไป
ไม่
เดินไปไม่
ไกลนัก
เดินไปไม่ไกลนะ
นัก
นัด
ก็
ก็มี
เนิน
เนิน เนิน ดออีดีดี
ดินอ
ไอดีดีนอนดิน
ดิน
ดิน ดิน ดิน
โปร่ง
ดินโปร่ง
อยู่ข้างหน้า
ดินโปร่งอยู่ข้างหน้า
อยู่
อยู่ข้างหน้า ใบโบกใบโบกและ ใบโบกและ ใบบัว
ต่าง
ต่าง กัน
กออิ
กออีกิกินอกิน ต่างกิน
ดออิ
ดออีดิดินอดิน ดิน ดินโป่ง ดินโป่ง
ซึ่งเป็น
ดินโป่งซึ่งเป็น
ดออิ
ดออีดิดินอดิน ดิน ดิน
รส
ดินรส
เค็ม
ดินรสเค็ม
มีประโยชน์
มีประโยชน์ ทำ
ทำ ให้
ทำให้
สัตว์
สัตว์ ทั้ง
เช่นช้าง
สัตว์ทั้ง
เช่น
เช่นช้าง
มี
มี
ร่างกายแข็งแรง
มีร่างกายแข็งแรง แต่
และ
และ
ตอโอ
โตโตและ โต และโต
วอไอ
วอไอไว และโตไว ใบโบกและใบบัว ใบโบกและใบบัว
เห็นว่า
เห็น เห็นว่า เห็นว่า
ดออิ
ดออีดิดินอดิน ดิน ดิน
ปอลอปอโอโปโปงอโปง
ปอปอปงปอง ดินโป่ง
โป่ง
ดินโป่ง
อร่อย
ดินโป่งอร่อย
จึง
จึง
ชวน
จึงชวนภูผา มา กิน
ด้วย
ด้วยกัน
ด้วย
ด้วย ภูผา
ปฏิเสธ
ภูผาปฏิเสธ
ว่า
ว่า ว่า
กออิ
กออีกิกิ นอกิน ปฏิเสธ กิน ไม่ได้ สวัสดีครับ